ฟ์ทำอาหารนานแล้วนะ <laughs> วันนี้แวะมาไลฟ์หน่อยนะคะ วันนี้อาจจะมาแวะทักทายพูดคุยกัน เดี๋ยววันวันเสาร์เนี้ยนะคะ จะไปต่างรัฐ จะไม่ได้ไลฟ์ช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะนะคะ ตอนนี้กำลังหาเวลาทำคลิปอยู่นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้ว่างมาตอบให้กับทุกคน วันนี้อยากจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องของวีซ่านะคะ วีซ่าเข้าใจให้ดีๆก่อนยื่นนะนะคะ ก็หลักๆนะคะพิมก็จะพูดเรื่องของวีซ่าอเมริกานะนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ย มีคนเข้ามาถามสองคนนะคะสองคนในเรื่องของวีซ่าเขาบอกว่าแฟนเขาเขาคบหากับฝรั่งมาประมาณสามปีได้แล้วนะคะสามปีแล้วทีนี้ก็คือผู้ชายมาหาที่ไทยแล้วเขาก็แต่งงานตามประเพณีนะคะ แต่งงานตามประเพณีพี่บอกก่อนนะคะว่าแต่งงานตามประเพณีบ้านเราอาจจะนับนะ แต่ฝรั่งเขาไม่นับนะนะคะเขาไม่นับแต่งงานบ้านเขาก็คือต้องจดทะเบียนสมรสแค่นั้นนะคะ บ้านเราแต่งงานตามประเพณีไม่นับนะนะคะ ไม่นับสำหรับฝรั่งนะนะบ้านเราอาจจะนับกันว่าเอ้ยผ่านการแต่งงานนะคะนู่นนี่นั่นแล้วทีนี้ก็บอกว่าแล้วผู้ชายนั้นนะจะยื่นวีซ่าคู่หมั้นให้ ยื่นวีซ่าคู่หมั้นให้แล้ว ผู้ชายก็ขอพาสปอร์ตขอลูกไป เพื่อจะยื่นวีซ่าคู่หมั้น วีซ่าคู่หมั้นนะนะคะ คุณต้องยื่นที่อเมริกาเท่านั้นนะคะ ต้องยื่นที่อเมริกาเท่านั้น คุณจะยื่นที่ไทยไม่ได้นะนะคะ ยื่นที่ไทยไม่ได้ ต้องยื่นที่อเมริกา เขาบอกว่าเอาแต่รูปกับพาสปอร์ตไป ถามว่ามันพอไหม ไม่พอนะคะ ไม่พอ คือหลักฐานพวกนี้นะ มันใช้เยอะนะคะ มันใช้เยอะมากนะคะ มันใช้ทั้งอ่าเรียกว่าอะไรนะ ทั้งใบเกิดใบเปลี่ยนชื่อใบนู่นใบนี่นะ เยอะแยะพอสมควรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณจำเป็นที่ต้องกรอกฟอร์ม มันมีฟอร์มของมันนะนะคะ ฟอร์มการยื่นพวกวีซ่าต่างๆ ประเทศไหนก็ตามนะนะคะ มันมีฟอร์มของมัน มันมีฟอร์มของมันที่คุณจำเป็นที่ต้องกรอก แล้วก็ให้ผู้ชายเอาไปส่งที่อเมริกา หรือว่าหากรณีอยู่ที่ไทยด้วยกันนะ จะส่งผ่าน ดี เอช แอล หรือว่าอะไรต่างๆก็ได้นะคะ ส่งผ่านที่ ยู เอส ซี ไอ เอส แล้วเขาก็บอกว่าผู้ชายนั้นจะมาเดือนธันวาเพื่อจะมาจดทะเบียนสมรส พิมพ์จะบอกนะคะ ความเข้าใจก่อนนะว่าการยื่นวีซ่าคู่หมั้นสถานะของคุณต้องโสด ต้องโสดจนถึงวันที่สัมภาษณ์วีซ่า และคุณก็ไม่สามารถที่จะจดทะเบียนสมรสที่ไทยได้ นะ ฟังให้ดีๆนะว่าคุณจดทะเบียนสมรสที่ไทยไม่ได้ หากคุณยื่นวีซ่าคู่หมั้น หากคุณยื่นวีซ่าคู่หมั้นคุณจะไม่สามารถจดทะเบียนสมรสที่ไทยได้ ไม่ว่ากรณีไหนนะคะ เพราะว่าวีซ่าคู่หมั้นคุณต้องมาจดทะเบียนสมรสที่อเมริกา นะคะ ประเทศไหนก็ตามนะคะ หากคุณขอวีซ่าไปประเทศเขาอ่ะ คุณจะจดทะเบียนสมรสที่ไทยไม่ได้ นะคะ ไม่ได้ คุณจะ อ่า มารอ process แล้วบอกว่าเฮ้ยมาไทยแล้วก็มาจดทะเบียนสมรสเนี่ย ไม่ได้นะคะ มันจดไม่ได้ คุณจะจดทะเบียนสมรสได้ก็ต่อเมื่อคุณได้วีซ่ามาแล้วนะคะ บินเข้าอเมริกาหรือว่าบินเข้าประเทศไหนก็ตาม มันจะมีระยะเวลาของมันว่าเท้าคุณแตะอย่างอเมริกานะวีซ่าคู่หมั้นอเมริกา เท้าคุณแตะอเมริกาเขานับเป็นหนึ่งวัน ภายในเก้าสิบวันคุณต้องจดทะเบียนสมรส หากคุณไม่จดทะเบียนสมรส คุณต้องกลับ แล้วว่าแล้วก็คุณไม่สามารถที่จะไปจดทะเบียนสมรสกับคนอื่นได้ ไม่ใช่ว่าเรามาแล้ว เราเกิดไม่ถูกโฉลกกันนะคะ อยู่กันไม่ได้ แล้วผู้ชายนะคะ จะทิ้งคุณจะเทคุณ คุณเข้าเว็บเดทออนไลน์หาคู่ไปปัดปัดปัดซ้ายขวา แล้วคุณก็ไปเจอผู้ชาย แล้วคุณก็ตกหลุมรักกัน คุณจะไปจดทะเบียนสมรสกับเขาไม่ได้นะคะ วีซ่าคู่หมั้นนั้น คุณต้องจดทะเบียนสมรสแต่งงานกับคนที่ยื่นขอวีซ่าให้คุณเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นความรู้กับในหลายคนนะคะว่า เรามาวีซ่าคู่หมั้นเนี่ยนะคะ คุณจะมาจดทะเบียนสมรสไม่ได้นะคะ กับคนอื่น อาจจะจริง ผู้แด <laughs> นะคะ แล้วก็คือหากรณีที่ มันเคยมีกรณีแบบเนี้ยนะคะ กรณีที่แบบว่าระหว่างขอวีซ่าคู่หมั้นเนี่ยไปจดทะเบียนสมรส แล้ววันที่สัมภาษณ์นะ สถานทูตเขาขอใบรับรองโสด ซึ่งผู้หญิงไทยทุกคนต้อง อ่าโชว์ใบรับรองโสดตอนสัมภาษณ์ แล้วไม่มีให้เขานะนะคะ สถานทูตเขาก็จะไม่ให้วีซ่าคุณผ่านนะนะคะ คุณต้องโชว์ใบรับรองโสด แล้วใบรับรองโสดนี่เราไปเอาที่ไหน ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์วีซ่าคู่หมั้นนะ คุณจำเป็นที่จะต้อง ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ พาผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านกำนันพวกนี้นะคะ ไปขอ ไปขอที่อำเภอบ้านเรานะคะ ดังนั้นนะ มันจะจดไม่ได้ หากคุณจดปุ๊บนะนะคะ คุณต้องเปลี่ยนวีซ่า คุณต้องไปเป็นวีซ่าแต่งงานนะคะ มันต้องเป็นทำวีซ่าแต่งงานนะคะ คือฝอนะพิมพ์อ่าฝอคนนี้น่าจะไม่รู้เรื่องนะคะ เขาน่าจะไม่รู้ ผู้ชายน่าจะไม่รู้นะ ไอ้คนที่มาถามเนี่ย พิมพ์คิดว่าแฟนเขาไม่รู้ นะคะ แฟนเขาไม่รู้ เพราะหากมาจดทะเบียนนะคุณจดไม่ได้นะคะคุณจดไม่ได้ จดในระหว่างยื่นวีซ่า คู่หมั้นไม่ได้นะคะ วันนี้ทำน้ำพริกอ่องนะคะ แล้วก็มีคนมาถามนะว่า แล้ววีซ่าคู่หมั้นกับวีซ่าแต่งงานมันต่างกันยังไง วีซ่าคู่หมั้นนะนะคะ ก็คือคุณยังไม่แต่งงานกัน คุณยังไม่จดทะเบียนสมรส แต่งงานตามประเพณีพิมพ์ไม่นับนะนะคะ พิมพ์บอกนะคะว่าแต่งงานตามประเพณีพิมพ์ไม่นับ พิมพ์นับเฉพาะการแต่งงานที่จดทะเบียนสมรสแค่นั้นนะคะ ถ้าหากแต่งงาน <coughs> จดทะเบียนสมรสนะ ก็คือการทำวีซ่าแต่งงาน วีซ่าแต่งงาน วีซ่าคู่หมั้นมันต่างกันตรงที่ วีซ่าคู่หมั้นคุณยังไม่จดทะเบียนสมรสกัน คุณต้องมาจดทะเบียนสมรสที่ประเทศของฝรั่ง หากวีซ่าแต่งงานนะ คุณต้องจดทะเบียนสมรสก่อนยื่นนะคะ มันจะต่างกัน มันต่างกันโดยสิ้นเชิงด้วยชื่อของมันก็ต่างกันนะคะ หากฝอคนไหนที่เขายังไม่ชัวร์ในความสัมพันธ์แม้หลายคนเขาจะไปด้วยวีซ่าคู่หมั้น เขาจะไปทดลองอยู่กันก่อน ภายในสามเดือนนะคะ สองเดือนสามเดือนว่าอยู่ด้วยกันได้ไหม หากอยู่ด้วยกันไม่ได้เขาก็ไม่จดนะคะ มันก็จะเป็นแบบนั้น อันนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันนะคะ มีข้อดีข้อเสียของมัน เพราะบางคนนั้นทำ <coughs> จดทะเบียนสมรสแล้วผู้ชายไม่ยื่นวีซ่าให้ก็ค้างเติ่งนะนะคะ ก็ค้างเติ่ง ก็ต้องรอเวลา นานถึงจะฟ้องหย่าฝ่าย ฟ้องหย่าฝ่ายเดียวได้นะคะ แต่ไม่ได้ฟ้องหย่าฝ่ายเดียวได้ปุบปับนะนะคะ ฟ้องหย่าฝ่ายเดียวได้ใช้เวลา ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ดังนั้นนี่แหละนะคะ มันเป็นที่มาในหลายคนนะ ต้องเข้าใจวีซ่านะคะ ต้องเข้าใจวีซ่าก่อนคุณจะยื่น นะคะ ถามว่าเราจะไปหาข้อมูลได้จากไหน ข้อมูลมีเยอะแยะนะคะ ข้อมูลมีเยอะแยะ อยู่ที่ว่าคุณจะหาหรือไม่หาแค่นั้นล่ะนะคะ ฝอก็ต้องหาข้อมูลช่วยฝอ เพราะฝอบางคนเขาไม่รู้เรื่องนะคะ เขาไม่รู้เรื่อง เขาไม่ได้คิดที่จะหาข้อมูลนะนะคะ ดังนั้นมันก็จะเป็นแบบนั้น แล้วการที่จะยื่นวีซ่านะ ที่บอกนะ เหมือนกับ ก่อนหน้านั้นมีคนมาคอมเมนต์นะว่า เขายื่นเขาจ้างบนเอเจนซี่ยื่นวีซ่าให้สิบเดือนแล้วเขายังไม่ได้ เขาได้ยังไม่ได้ case number นะคะ พิมพ์ก็บอกว่าเออนะก็ก็แล้วแต่นะนะคะ ทำได้เออทานได้แฟนพิมพ์อ่าทานเผ็ดได้นะนะคะบางครั้งนะคะเขาทานเผ็ดได้มากกว่าพิมพ์อีก <laughs> นะคะคือการยื่นวีซ่านะหลักๆนะพิมพ์จะบอกว่าคุณต้องหาข้อมูลก่อนแล้วก็หัดทำเองเพราะว่ามันมัน หากเราจ้างตั้งแต่ครั้งแรกนะนะคะ หากคุณมาวีซ่าคู่หมั้นนะนะคะมาถึงแล้วก็แต่งงานได้กรีนการ์ดสองปีเราก็ต้องรีมูฟจากสองปีไปเป็นสิบปีหากคุณไม่ทำเองไม่ฝึกทำเองคุณก็ต้องจ้างอีกนะคะ แล้วก็ไปพอไปสอบที่เส้นก็จ้างอีกนะคะจ้างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะแต่หากหากมีเงินไม่มาก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่า คือเรื่องพวกนี้เราสามารถที่จะเรียนรู้หาข้อมูลได้นะคะหาข้อมูลได้ มันไม่ ไม่ได้ยากเกินความสามารถนะคะ หลักๆคือตัวเรานะคะว่าเรานั้นจะ หาข้อมูลหรือไม่หาข้อมูลนะ อย่างพี่พิมพ์บอกนะว่าการแต่งงานตามประเพณีเขาไม่นับเขาไม่นับ นับก็ต่อเมื่อการแต่งงานจดทะเบียนสมรสแค่นั้นนะคะจดทะเบียนสมรสแค่นั้น แล้วเมื่อวานเนี้ยนะคะพี่บอกคลิปไปทาง TikTok เขาละนะเราก็บอกว่า สตอรี่นะ บางครั้ง แค่มันเอ่ยปากนะอ้าปากมาเราก็เห็นลิ้นไก่มันแล้วนะคะว่า story บางอย่างนะคือเราต้องรู้นะว่า story พวกนี้มันคือเป็นพวกหลอกลวง เหมือนเมื่อวานเนี่ยเขามาถามว่าเนี่ยเขาคุยกับผู้ชายแชทกับผู้ชาย เราก็ขอให้ผู้ชายส่งพาสปอร์ตมาให้แล้วเขาก็บอกว่าเออมันดูปลอมๆอะไรนะนะคะ คือพาสปอร์ตมันดูง่ายนะคะมันดูง่ายหากจะดูจริงๆอย่างที่พิมพ์ทำคลิปออกไปนะว่าพาสปอร์ตปลอมมันดูยังไงนะคะส่วนมากมันก็จะใช้พาสปอร์ตของอเมริกัน มามาลงนะ แค่ภาพภาพมันต้องไม่มี background นะคะมันต้องไม่มี background ภาพที่มันตัดแปะส่วนมากมันจะเป็นมี background มานะคะมี background ของภาพมา แค่จุดเดียวที่มันจะทำให้เรารู้ได้เลยว่ามันปลอมหรือไม่ปลอมก็คือจุดนั้นเลยนะคะ แล้วตัวอื่นก็ไปดูเรื่องฟอนต์นะคะฟอนต์มันต้องเป็นฟอนต์เดียวกันนะคะมันต้องเป็นฟอนต์เดียวกัน คือในหลายคนไม่ไม่สังเกตนะไม่ไม่ฝึกสังเกตนะคะ จ้าคุณอา หันไทยพัฒน์นะคะ จ้าพี่ปายนะคะก็คือคุณต้องเป็นคนหัดเป็นคนหัดช่างสังเกตนะถึงจะบอกนะต้องหัดเป็นคนช่างสังเกตแล้วเขาก็บอกว่าเขาคุยมาสองอาทิตย์นะคะเขารู้สึกเสียใจ ไม่ต้องไปเสียใจเลยนะคะพิมพ์เข้าใจว่าหากคนที่เป็นมือใหม่หัดขับจริงๆ เดินสายฝอน่ะ ช่วงแรกๆคุณจะรู้สึก hurt broken heart มากค่ะกรณีที่คุยไปแล้วสักพักแล้วเอ้ยผู้ชายหายไปหรือว่าเรามาค้นเจอผู้ชายมีเมียนู่นนี่เรา broken heart มากจะเป็นจะตายนะคือพี่บอกก่อนนะคะว่า ต้อง move on นะนะคะ คือครั้งแรกมันอาจจะรู้สึกแบบนั้นอะพอมันผ่านไปครั้งสองครั้งแล้วคุณจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะมันคุณจะไม่รู้สึกอะไรเลย นี่เป็นคนแค่คุยนะ แค่สองอาทิตย์เขาก็บอกว่าเออต้อง move on ไม่ move on เราก็จะย่ำอยู่กับที่นะ เราก็จะย่ำอยู่กับที่แล้วเราก็จะเสียเวลาการทำมาหากินของเราไป พิมพ์บอกนะคะว่าการหาคู่ หาตอนที่เรามีโอกาส หาตอนที่เรามีโอกาส นะคะ คือเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอเนื้อคู่เราตอนไหนเอาพิมพ์พูดตรงๆนะนะคะว่าเราเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่วันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเจอพรุ่งนี้มะรืนนี้นะนะคะ ดังนั้นนะคะ เล่นตอนที่เรายังมีโอกาส เพราะแน่หลายคนนะคะ แน่หลายคนนะที่ที่พิมพ์มาเคยคุยนะแน่หลายคนนะรอจนอายุหกสิบ อายุห้าสิบกว่านะคะ ถึงมาคิดหาคู่ คือบางครั้งมันก็มันก็สายเกินไปนะ มันก็สายเกินไปดังนั้นนะ เราก็หาช่วงนี้เลยนะคะคนไหนโสดๆก็ลองเข้าไปปัดไปเล่นดูนะคะ เจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เป็นไร ก็คือบางครั้งเราอาจจะไม่เจอ มันเคยมีคนหนึ่งเขามาลงเมื่อนานแล้วล่ะ ตั้งแต่มันยังไม่มี Facebook นะคะ เล่าสู่กันฟัง ว่าเขาอ่ะ มันมีมีเว็บไซต์ชื่อ Lady Inter เว็บไซต์ Lady Inter นั้นนะคะ ก็เป็นศูนย์รวมของผู้หญิงไทยสายฝอเมื่อก่อนนะ ตอนที่มันยังไม่มี Facebook ยังไม่มี YouTube นะนะคะ เขาบอกว่าเขาใช้เวลา สิบ ปีนะคะ สิบ ปีเพื่อเจอรักแท้เขาเดทกับผู้ชายหลายคนมากนะคะ แต่สุดท้ายท้ายสุดมันก็ไปไม่ถึงฝั่ง แล้วเขาก็มาเจอเนื้อคู่เขามาเจอคนที่เขารักจริงๆ แล้วเขาก็ผู้ชายก็รักนะคะ ในปีที่สิบ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยถึงตอนนั้นเราก็แก่เกินแก่ก่อนพอดีเราก็ไม่รู้หรอกคุณว่าเราจะไปเจอตอนไหนนะคะ เราไม่รู้นะว่าเราจะไปเจอตอนไหนนะคะ ดังนั้นก็ หาไปก่อนนะคะ <laughs> นะคะ ใช่เลยนะคะ ค่ะ คุณนุจจังนะคะ <coughs> ใหม่ๆมันจะ hurt มันเป็นธรรมดานะคะ มันเป็นธรรมดานะคะ feeling นี้นะคะ <coughs> feeling นี้เชื่อว่าทุกคนมีนะคะ ทุกคนมีทุกคนเป็น <coughs> เชื่อว่าทุกคนมีทุกคนเป็นนะคะ แล้วพอมันนานไปแล้วมันจะไม่รู้สึกอะไร บางคนก็บอกเฮ้ยจริงป้าหัวใจหัวใจไร้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวใจเย็นชาไม่มีหัวใจหรือเปล่าอะไรต่างมันไม่ใช่ คนเราพอมันผ่าน มานะ ผ่านไปในหลายครั้งนะ เจอหลายเรื่องราวเราก็จะไม่รู้สึกอะไรนะคะ เราจะไม่รู้สึกอะไรนะนะคะ ก็ มีหลายคนนะ ทักกันเข้ามา พิมจะบอกนะคะว่าเวลามันจะช่วยให้เรานะ move on ต้องไปเสียใจอะไรมากหรอกนะคะ พอรู้ว่ามันเป็น scammer scam scam ก็บล็อกมันทิ้งไปแล้วก็หาคนใหม่คุย ก็ไม่ซีเรียสนะคะ คุยก็คุยไม่คุยก็ ชิวๆนะคะ แต่พิมพ์เคยบอกในหลายครั้งนะว่าเราต้องกระจายกำลังการเล่นนะคะ เราจะเล่นที่เดียวไม่ได้ต้องกระจายกำลังการเล่นนะคะ รูปก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนบ้างอัปเดตบ้างนะคะ เผื่อเรา ไปเจอหนุ่มๆนะคะ เราไม่รู้หรอกว่า เราจะเจอตอนไหน ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่านะเนี่ยวันนี้ใส่พริกเยอะนะคะทำน้ำพริกอ่อง เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ อยู่ต่างประเทศนะนะคะ <coughs> ไหนละกล้อง เนี่ยเลยนะคะ ไม่ทำไม่ทำก็จะไม่ได้กินนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ <coughs> ที่นี่จะเหมือนบ้านเรานะนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ ค่าครองชีพแพงมาก เพราะว่าภาวะเงินเฟ้อเฟ้อกันทั่วโลกนะคะ เฟ้อกันทั่วโลก และยิ่งตอนนี้นะ อ่า รัส อ่า รัสเซียกับยูเครนนะคะ มีปัญหากันน้ำมันนะคะ แพงมากนะคะ อะไรก็แพงหมดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแพงหมด แล้วก็ ที่อเมริกามันจะเป็นแบบนี้นะนะคะ เขาจะมีพวกคูปองลดราคา อย่างพวกหมูนะ พวกหมูพวกเนื้อเนี่ย อย่างเขาใกล้จะหมดอายุอีกสามวันเนี่ย สองสามวันหรือหนึ่งวันเนี่ย เขาจะมาลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พิมพ์ก็ไปเมื่อ เมื่อเกาะเมื่อวานวันก่อนนะ พิมพ์ก็ไปกว้านซื้อมา กว้านซื้อหมูสับที่เขาลดราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มานะคะ <coughs> แล้วก็เอามา เอามาฟรีซไว้นะคะ มาฟรีซไว้เพื่อเราจะได้ทำอาหารก็คือไม่ไม่ลืมว่า มันอีกวันสองวันมันจะหมดอายุ ก็เมื่อคืนนี้ทำลาบหมู วันนี้ก็ทำน้ำพริกอ่องนะคะ เอาหมูสับมานะคะ พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ ใครจะขายของนะนะคะ ขาย dropship แบบไม่สต็อกนะนะคะ พวกแบรนด์เนมนะนะคะ อ่าพิมพ์รับตัวแทนจำหน่ายอยู่นะนะคะ ไอ้บวกกำไรสองร้อยสามร้อยนะคะ เอาไปขาย เดี๋ยวอ่าพิมพ์จะแปะลิงก์เอาไว้นะนะคะ ใครจะเข้าไปจอยแต่พิมพ์เน้นคนที่จะขายนะนะคะ อ่า พิมพ์ก็ขายได้เรื่อยๆนะนะคะ พอได้ค่า พอได้ค่าขนมหนูน้อยนะคะ พอได้ค่าขนมหนูน้อย เพราะว่าตอนนี้ คืองานอะไรเราก็ต้องทำ เห็นว่า อีกฟอร์นะจะเอาหนูน้อยไปเข้า daycare สองวันหรือสามวันต่ออาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวแม่จะไปไปทำงาน แม่จะไปทำงาน <coughs> นะคะ ต้องออกไปทำงานแล้ว อู้เผ็ดนะคะ เผ็ดหูหูหูผึ่งเลย <laughs> เผ็ดหูผึ่งเลย ทั้งนั้นใครจะขายของนะ เดี๋ยวพิมพ์แปะลิงก์เอาไว้นะคะ ไปจอยกรุ๊ปนะคะ พิมพ์ขายของของแท้นะนะคะ ขายมานานแล้ว ไม่ได้เพิ่งจะขาย ขายมาหลายปีแล้ว สามสี่ปีแล้ว แล้วก็ขายได้เรื่อยๆนะ ปีที่แล้วก็ขายได้หลายตังค์อยู่ ปีนี้ก็ขายได้หลายตังค์ นั่นแหละเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้นะคะ ใครสนใจก็ มามาขายด้วยกัน อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้นะคะ ภาวะเงินเฟ้อต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดกันนะนะคะ ต้องหารายได้เพิ่ม หารายได้เพิ่มเพื่ออะไร เพื่อที่แบบว่าเรานั้นจะได้ ได้มีเงินบ้าง นะคะ ตอนนี้ น้ำมันแพงมากนะคะ แพงสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยอะ ประมาณสี่เหรียญต่อแกลลอน <coughs> พอสี่เหรียญต่อแกลลอนนะ ก็เลยโหดมากนะคะ ก็เลยโหดมาก <laughs> จ้าพี่ปายนะคะ จ้าคุณกัญญาพัฒน์นะคะ ค่ะ คุณสุภวรัตน์นะคะ จ้าคุณมัธยานะคะ ไม่ต้องไปเล่นเว็บเดียวนะคะ จ้าพี่ปายอย่าลืมนะ อย่างที่พิมพ์ออกในหลายคลิปบอกว่า เวลาเราไปสมัครเว็บนะ กรุณาอย่าใช้ username แบบเดียวกันนะคะ และรูปนะคะ ก็อย่าใช้รูปเดิมๆ เราต้องเปลี่ยนรูปบ้างนะคะ เราต้องลงว่ารูปไหนเรามีเรตติ้งดีบ้างนะคะ ต้องเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน คือเราต้องกระจายกำลังการเล่นนะคะ อย่าไปเล่นแค่เว็บเดียวนะคะ อย่างตอนที่พิมพ์มาเจอแฟนนะนะคะ ครั้งแรกเลยพิมพ์เล่น Thai Friendly นะ แล้วก็ไปเล่น Thai Love Link ตอนนี้มัน thaicupid นะ แล้วก็ไปเล่นแท็ก เล่น Connecting Single เล่นหลายเว็บมากนะคะ จำไม่ได้ แล้วก็วันวันหนึ่งไปซื้ออีบุ๊กของเขามา แล้วเขาก็ บอกว่า OkCupid ก็เลยไปเล่นนะคะ แล้วก็เจอกับแฟนนะคะ คือคนเราไม่รู้หรอกว่าเราไปเจอที่ไหนนะคะ ก็คุย ก็มีหนุ่มๆคุยในสต็อกเยอะนะ จ้าคุณรัฐนะคะ ดังนั้นนะเราไม่รู้นะว่าเราจะเจอที่ไหน ดังนั้นนะคะ ต้องกระจายกำลังการเล่นพิมจะบอก <laughs> กระจายกำลังการเล่นนะคะ เล่นเว็บนี้อาจจะไม่ work นะคะ เราไม่ได้คนคุยเราก็ไปเล่นเว็บที่สองได้มาสองสามคนเว็บที่สามได้สามคนอะไรเงี้ยนะคะ มันก็ add on บวกบวกกันไปนะ มันก็จะทำให้เรา อ่ามีหนุ่มๆในสต็อกนะคะ ใครหายหัวไปเราก็จะ ได้คุยแต่ช่วงนี้นะนะคะ เนื่องจากหนึ่งละภาวะเงินเฟ้อ สองนะโควิดสามสงครามนะนะคะสงครามเนี่ยที่มันกำลังรบกันอยู่ตอนนี้ มันอาจจะทำให้ฝอนั้นเดินทางมาหาคุณได้ลำบาก คุณก็จำเป็นที่ต้องเผื่อใจไว้เจ็บหน่อยนะนะคะ ว่าฝอจะมาหาคุณยากนะคะ ก็ต้องใจเข้าใจเขานะคะ อย่างงี่เง่านะพิมจะบอกนะว่ารักทางไกลนะ หรือว่าความสัมพันธ์ทางไกลมันจะ work out ก็ต่อเมื่อเราไม่งี่เง่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรางี่เง่านะมันจะไม่ work ตอนที่อ่า พี่พี่ที่แคลิฟอร์เนียแกเจอแฟน แกถามพิมว่าจะทำยังไงกับความรัก ระยะไกล พิมพูดสั้นๆเลยว่าอย่างงี่เง่า <laughs> แค่นั้นจริงๆนะนะคะไม่ไม่ไม่พูดมากกว่านั้นนะคะ อย่างงี่เง่าแค่นั้น แล้วก็แกก็เออก็ก็เรื่องจริงนะนะคะ หากเรางี่เง่าเมื่อไหร่นะพังนะคะ มันพัง เพราะว่าคนอยู่ไกลกันนะ มันไม่ได้มาเจอกัน มันไม่ได้มา อ่า เคลียร์กันต่อหน้าอะไรพวกนี้นะนะคะ สิ่งสำคัญมากที่สุดนะคะ ความเชื่อใจนะคะ ความเชื่อใจความไว้ใจกันนะ แล้วก็อย่างงี่เง่านะคะ เขาโทรมาหาเราช้าก็เออ ก็ฟังเหตุผลฟังอะไรเขาไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเขาโทรมาหาเราช้าก็ งี่เง่าเต่าตุ่นนะนะคะหาเรื่องอะไรเงี้ย มันก็จะพังนะคะ ความรักมันก็จะพัง อย่างที่พิมพ์ออกในคลิปก่อนๆนะว่าตอนนี้นะ อัตราการแต่งงานมีสูง แล้วก็อัตราการเลิกราก็เยอะมากด้วยนะคะ อ่าแก๊งพิมพ์นะที่มาด้วยกันประมาณยี่สิบคน เท่าที่รู้นะหย่าไปแล้วสองนะคะ หย่าไปแล้วสอง คนหนึ่งมีลูกติดหนึ่งคนก็คือลูกกับฝรั่งนี่แหละหนึ่งคนจ้าคุณอนุมา อีกคนไม่มีลูก อ่าคนไม่มีลูกนี่ก็คือมันมันหย่ากันง่ายนะหากตกลงกันด้วยดีอะ แล้วเขาก็เพิ่งจะเปิดตัวแฟนเขาเมื่อวานแฟนคนใหม่นะ <laughs> เขาหย่าได้ประมาณ ประมาณห้าหรือหกเดือนนี่แหละนะคะพิมพ์จำไม่ผิดนะนะคะ แล้วเขาก็เขาเขาเพิ่งเปิดตัวแฟนคนใหม่เมื่อวานเนี้ยนะคะ ผู้หญิงไทยนะที่บอกนะข้อหนึ่งนะ ผู้หญิงไทยมาอยู่ที่ต่างประเทศนะ คือต่างชาติเขาชอบนะนะคะเขาชอบ เพราะทั้งสองคนมีแฟนแล้วนะนะคะ ทั้งสองคนมีแฟนแล้ว มีแฟนใหม่นะ <laughs> อีกคนเขามีลูกนะคะเขาก็ ยังกระบวนการคือการหย่าร้างหากมีลูกอ่ะมันก็จะยุ่งยากหน่อยนะนะคะ ในหลายคนนะพิมจะบอกว่า เขาไม่ค่อยแคร์เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยแคร์ เงินของผู้ชายแล้วนะคะ ใช่ค่ะ ห้ามงี่เง่านะคะงี่เง่าไม่ได้นะคะงี่เง่าพังพังทุกรายนะคะ
She wants here.
What? Who want mama?
Do we have rice?
Yeah. Who want mama?
Daddy. Oh, she just gave me rice.
แล้วก็ทำไก่อะไรเนี่ย What do you call?
Oh wow, look at that.
Yeah.
That from last night?
Yeah.
Nice.
อ่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรตุ๋นไก่ใส่ What are they call? Chili paste.
Chili paste. <laughs>
ตุ๋นไก่ใส
What do you mean they?
่
What do they call it?
ตุ๋นไก่ใส่พริกเผามั้ง นะคะ ก็ทำไปหม้อหนึ่งนะคะ
Big yawn.
เนี่ยนะคะ ทำไปหม้อหนึ่ง
Big yawn.
โอเคนะคะจ้าสวัสดีค่ะพี่สุรศรีนะคะ ห้ามงี่เง่านะคะ โอเค เดี๋ยวไปนะคะหนูน้อยคิดถึงคุณแม่มาม่านะ กินโยเกิร์ตนะคะ ปากเวอร์ไหนไหนไหนมาม่าเนี่ยเนี่ย
Mama. Mama.
แวะมามา สวัสดีจ้าป้าป้านะนะสวัสดีค่ะ ปีนี้น่าจะได้กลับไทยนะคะ อาจจะกลับคนเดียว ไปธุระนะคะ ไปธุระด่วนๆ น่าจะไปไม่ น่าจะไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ อาทิตย์หนึ่งหรือสิบวันจะไม่เคยบินบินระยะเวลาสั้นขนาดนี้นะคะ คนนี้ให้อยู่กับพ่อนะคะ ต้องให้ต้องให้หย่านมก่อน โอเค โอเค บ๊ายบายสิบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายไหนเขาบ๊ายบายโอเค ไปนะคะค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ ไปนะคะ ขอบคุณค่ะ มาไปแล้ว